ค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูโม่จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เรื่อง ใต้ทะเลนี้ มีใครทำอะไรอยู่นะ What's in the sea เรื่องและภาพโดยวิภาวี จันทรวงศ์คำโดยสลิลา เกษประดิษฐ์ ใต้ทะเลนี้มีใครทำอะไรอยู่นะ เอ๊ะ นั่นใคร มองเห็นฉันไหม Who is that? Do you see? เด็กๆดูสิคะ ตัวอะไรเอ่ย ใครทายถูกบ้าง เก่งมากเลย อ๋อ พี่ม้าน้ำนี่เอง กำลังว่ายน้ำอย่างเริงร่า The sea horse are swimming ต่อไปนะคะเด็กๆ เอ๊ะ นั่นใคร มองเห็นฉันไหม Who is that? Do you see? ตัวอะไรคะเด็กๆ ใครทายถูกบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ อ๋อ พี่กุ้ง นี่เองกำลังว่ายน้ำแสนสดใส The, the prawns are swimming ต่อไปนะคะเด็กๆ เอ๊ะ นั่นใครมองเห็นฉันไหม Who is that? Do you see? เด็กๆดูสิคะ ตัวอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ อ้อ พี่แมงกะพรุนนี่เองกำลังว่ายน้ำเบิกบานใจ The jellyfish are swimming ต่อไปนะคะเด็กๆ เอ๊ะ นั่นใครมองเห็นฉันไหม Who is that? Do you see? เด็กๆพอจะทายถูกไหมคะว่าตัวอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ อ้าพี่หมึกยักษ์นี่เองกำลังว่ายน้ำกันร่าเริง The octopus are swimming ต่อไปนะคะเด็กๆ เอ๊ะ นั่นใครมองเห็นใช่ไหม Who is that? Do you see? เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นพี่อะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ อ๋อ พี่เต่านี่เองกำลังว่ายน้ำอย่างเพลิดเพลิน The turtle are swimming. บุ๋งบุ๋งฮ่าฮ่าสัตว์ทุกตัวกำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลกันอย่างมีความสุข The animal are swimming in the sea. มีตัวอะไรกันบ้างคะเด็กๆ ไหนเราลองมาดูกันสิคะ ตัวอะไรคะ หมาน้ำใช่ไหมคะ ตัวอะไรเอ่ย ดาวทะเลหรือปลาดาวนั่นเอง อะไรคะเด็กๆ กุ้งใช่ไหมคะ อะไรคะเด็กๆ เต่าใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ตัวอะไรคะ สีเขียวตัวนี้ แมงกระพรุน ตัวอะไรคะ ปลาหมึกนั่นเอง และ พี่ปูยอดเยี่ยมมากเลย เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบหก นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วย หน่วยอะไรคะเด็กๆ ค่ะ สัตว์น้ำน่ารักนะคะ และในวันนี้เราจะเรียนรู้ อาหารของสัตว์น้ำ ที่อยู่ของสัตว์น้ำ ประเภทของสัตว์น้ำนะคะ วันนี้เราจะแยกประเภทเป็นสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มค่ะ อาหารของสัตว์น้ำนะคะเด็กๆ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆก็คือ หนึ่ง สัตว์น้ำที่เพาะเลี้ยงค่ะ ส่วนใหญ่จะให้เป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ ที่มีลักษณะเป็นเม็ดนะคะ แล้วก็อาหารจำพวกขนมปังค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ อาหารของสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาตินะคะ เช่น สาหร่ายในแม่น้ำ หรือสาหร่ายในทะเลค่ะ แพลงก์ตอนค่ะเด็กๆ สัตว์น้ำตัวใหญ่ก็จะกินสัตว์น้ำตัวเล็กนั่นเองค่ะ เป็นวัฏจักรตามธรรมชาติของสัตว์นั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำกันนะคะเด็กๆ สัตว์น้ำนะคะจะมีที่อยู่หลากหลาย พื้นที่เลยนะคะเด็กๆ เช่น ทะเลค่ะ ตู้ปลานะคะ แหล่งน้ำจืดต่างๆนะคะ เช่น คลองค่ะ แม่น้ำค่ะ บึงค่ะ บ่อน้ำค่ะ หรือว่าน้ำตกนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักประเภทของสัตว์น้ำกันนะคะเด็กๆ สัตว์น้ำจะแบ่งออกเป็น สองประเภทก็คือสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัตว์น้ำจืดก่อนนะคะเด็กๆวันนี้ครูโมจะขอยกตัวอย่าง เช่นปลาทับทิมค่ะปลานิลค่ะปลาไหลค่ะปลาดุกค่ะ ปลาหมอค่ะกุ้งฝอยค่ะปูนานะคะและหอยขมค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักสัตว์น้ำเค็มกันนะคะวันนี้ครูโมขอยกตัวอย่างเช่น ปลาการ์ตูนค่ะ กุ้งมังกรค่ะปูม้าค่ะปลาหมึกนะคะ วาฬค่ะ หอยแครงค่ะเต่าทะเลค่ะฉลามค่ะ ดาวทะเลหรือปลาดาวนะคะ และแมงกระพรุนค่ะเป็นยังไงกันบ้างเด็กๆคะเด็กๆพอจะจำได้บ้างหรือเปล่าเอ่ยและวันนี้ครูโมก็จะมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมกันดีกว่านะคะเกมของครูโมวันนี้คือการจำแนกประเภทสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มค่ะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมจำแนกประเภทสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มกันนะคะโดยครูโมจะมีตารางให้เด็กๆสังเกตนะคะสองช่องด้วยกันนะคะก็คือช่องที่หนึ่งนะคะจะแทนด้วยสีเขียวนะคะเป็นสัตว์น้ำจืดค่ะ ส่วนช่องที่สองนะคะจะแทนด้วยสีส้มค่ะเป็นสัตว์น้ำเค็มนะคะ แล้วครูโมนะคะในแต่ละข้อจะมีรูปภาพให้เด็กๆสังเกตทีละสองรูปภาพนะคะว่ารูปภาพใดคือสัตว์น้ำจืดรูปภาพใดคือสัตว์น้ำเค็มนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพสองภาพแรกกันนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ปูม้าค่ะ ภาพที่สองนะคะ ปูนาค่ะเอ๊ะ ภาพปูม้าและปูนา ภาพไหนเป็นสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มคะ เก่งมากค่ะปูม้าเป็นสัตว์น้ำเค็มให้อยู่ในช่องสีส้มใช่ไหมคะ ส่วนปูนาเป็นสัตว์น้ำจืดให้อยู่ในช่องสีเขียวค่ะเก่งมากเลยเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะคะ มาแล้วนะคะสองรูปนะคะมีรูปปลานิลค่ะเด็กๆปลาการ์ตูนค่ะ ดูสิคะปลานิลและปลาการ์ตูนปลาทั้งสองชนิด อยู่ เป็นสัตว์น้ำจืดหรือสัตว์น้ำเค็มคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกนะคะปลานิลค่ะเป็นสัตว์น้ำอะไรคะเด็กๆสัตว์น้ำจืดใช่ไหมคะอยู่ในช่องสีเขียวเก่งมากเลยแล้วปลาการ์ตูนล่ะคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเป็นสัตว์น้ำเค็มอยู่ในช่องสีส้มใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆเรามาดูข้อต่อไปนะคะ รูปภาพขึ้นแล้วนะคะเด็กๆดูสิคะรูปอะไรคะหอยขมใช่ไหมคะและหอยแครงเอ๊ะ หอยขมเป็นสัตว์น้ำจืดหรือสัตว์น้ำเค็มคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเป็นสัตว์น้ำจืดอยู่ในช่องสีเขียวและหอยแครงล่ะคะ ใช่แล้วค่ะเป็นสัตว์น้ำเค็มอยู่ในช่องสีส้มเก่งมากเลยค่ะต่อไปนะคะ กุ้งฝอยค่ะเด็กๆและกุ้งมังกรค่ะ ให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ กุ้งฝอยและกุ้งมังกรกุ้งชนิดใดเป็นสัตว์น้ำจืดกุ้งชนิดใดเป็นสัตว์น้ำเค็มคะ เก่งมากเลยค่ะกุ้งฝอยเป็นสัตว์น้ำจืดนั่นเองและกุ้งมังกรเป็นสัตว์น้ำเค็มเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆฉลามค่ะเด็กๆและปลาทับทิมค่ะ สัตว์สองชนิดนี้สัตว์ชนิดใดเป็นสัตว์น้ำจืดกับสัตว์น้ำเค็มคะ ใช่แล้วค่ะปลาฉลามเป็นสัตว์น้ำเค็มอยู่ในช่องสีส้มและ ปลาทับทิมเป็นสัตว์น้ำจืดอยู่ในช่องสีเขียวเก่งมากเลยคุณโมให้กำลังใจด้วยเสียงปรบมือนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆเก่งทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆเรามาดูกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของวันพุธ หน่วยสัตว์น้ำน่ารักกันนะคะคำชี้แจงนะคะให้เด็กๆนะคะวาดภาพเกี่ยวกับสัตว์น้ำนะคะพร้อมทั้งระบายสีเทียนให้สวยงามค่ะเอ๊ะเด็กๆคิดกันออกหรือเปล่าคะว่าเด็กๆจะวาดสัตว์น้ำชนิดใด เดี๋ยวครูโมจะวาดสัตว์น้ำชนิดนี้นะคะใครจะวาดเหมือนครูโมก็ได้นะคะหรือใครจะวาดไม่เหมือนครูโมก็ไม่เป็นไรนะคะ มาค่ะครูโมจะเริ่มวาดแล้วนะคะ โอ้ยมีเส้นโค้งด้วย ตัวพิ้วๆด้วยค่ะเด็กๆ เอ๊ะตัวอะไรนะ ใครพอจะทายถูกบ้างเอ่ย มีตัวแล้วก็มีหนวด หลายๆหนวดเลย นี่ค่ะ ของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ บางคนบอกว่าปลาหมึกค่ะคุณครู ไม่ใช่นะคะครูโมวาด jellyfish หรือเรียกอย่างว่าอะไรคะเด็กๆแมงกะพรุนนั่นเองค่ะ ค่ะของครูโมวาดเสร็จแล้วนะคะเราก็วาดเส้นลายเส้นง่ายๆแบบนี้นะคะแล้วเราก็ไปตกแต่งส่วนต่างๆและระบายสีให้สวยงามพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆไปค่ะ ค่ะเด็กๆของครูโมเสร็จแล้วนะคะตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะครูโมมีวาดสาหร่ายด้วยนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ระบายสีสวยงามแล้วค่ะ ของเด็กๆนะคะอย่าลืมส่งรูปมาในไลน์กลุ่มให้ครูโมดูด้วยนะคะครูโมรอดูอยู่นะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของวันพฤหัสกันนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดู กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของวันพฤหัสนะคะวันนี้เราจะมาประดิษฐ์ โคมสัตว์น้ำกันค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะคะ ครูโมจะมีกระดาษขยำที่เป็นสีน้ำตาลนะคะจะให้แทนเป็นก้อนหินนะคะ สีเขียวนี้นะคะจะเป็นสาหร่ายนะคะ สีส้มนี้ก็จะเป็นสาหร่ายอีกชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆแต่ละคนอาจจะได้ สาหร่ายสีที่แตกต่างกันไปนะคะ นี่นะคะจะเป็นกระดาษเส้นนะคะสำหรับทำเป็นโคมนะคะตัวด้ามจับของโคมนะคะเด็กๆและ รูปภาพนะคะสัตว์น้ำชนิดต่างๆนะคะมีม้าน้ำค่ะ มีกุ้งค่ะแมงกระพรุนค่ะปูค่ะหมึกค่ะ และปลาสองตัวนะคะแล้วแต่เด็กๆจะได้ รูปอะไรไปนะคะเกี่ยวกับสัตว์น้ำนะคะแล้วก็จะมีสีนะสีเทียนนะคะ และกาวค่ะเด็กๆเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะระบายสี รูปภาพที่เด็กๆได้ไปนะคะให้สวยงามนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไประบายสีพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆของครูโมระบายสีตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยสวยงามแล้วค่ะมาค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาติดส่วนที่เป็นก้อนหินและสาหร่ายกันนะคะเด็กๆจะวางตรงส่วนไหนของรูปก็ได้นะคะทากาวนิดนึงนะคะเดี๋ยวครูโมจะวางแปะเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ทากาวค่ะ เด็กๆเหลือขอบไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะเอามาม้วนเป็นรูปทรงกระบอกด้วยนะคะ จะใช้หมดเลยก็ได้นะคะ หรือใครจะ ไม่ใช้ทั้งหมดก็ได้นะคะ สาหร่ายที่ให้ไปนะคะ นี่ค่ะต่อไปก้อนหินนะคะ เด็กๆก็ทากาวค่ะ กดลงไปด้วยนะคะ เด็กๆใช้มือกดด้วยนะ จะได้อยู่นะคะ จะได้ติดกับกระดาษนะคะ เสร็จแล้วค่ะของครูโม่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทากาว ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูโม่จะทาด้านนี้นะคะ ทายาวเลยนะคะเด็กๆ ทาที่ขอบนะคะ จากนั้นจับขอบอีกด้านหนึ่งนะคะ ม้วนค่ะเด็กๆ อันนี้อาจจะยากไปนะคะ เด็กๆก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับกระดาษด้วยนะคะ เด็กๆจับคนเดียวอาจจะไม่ถนัดนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองที่อยู่กับเด็กๆนะคะ ช่วยจับกระดาษนะคะ นี่ค่ะ เอามือลูบนิดนึง แบบนี้ค่ะ ค่ะเด็กๆ เราก็จะได้เป็นรูปทรงกระบอกแบบนี้นะคะ เด็กๆจัดรูปแบบหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เหลือกระดาษเส้นนะคะ เราก็จะทากาวที่ปลายทั้งสองด้านนะคะ บางคนอาจจะได้เป็นกระดาษเส้นสีน้ำตาล หรือบางคนอาจจะได้เป็นกระดาษเส้นสีเทานะคะ เราก็จะติดซ่อนไป ด้านในแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทากาวด้วยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับกระดาษด้วยนะคะ เพราะว่ากระดาษอาจจะ หนีเด็กๆนิดนึงนะคะ ดิ้นดุกดิกดุกดิกเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็สามารถจับแบบนี้ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักไหมคะเด็กๆ โคมสัตว์น้ำค่ะเด็กๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆ กิจกรรมของ วันพุธและวันพฤหัสในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของครูโมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย